สวัสดีครับมิตรรักบอนสีทุกท่าน วันนี้อยู่กับช่องเบิดชัยบอนสีอีกแล้วนะครับ นี่ เรามีบอนสี ตัวใหม่เข้าสวนอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะดูนะครับว่าเป็นบอนสีอะไรนะครับ นี่ ท่านผู้ชมครับ นี่นะครับบอนสีของเรา เเห็นไหมเห็นป้ายๆมาแล้วใช่ไหมครับ ทุกคนดูครับ ศัตรูพืชครับ เอาอีกแล้วครับ นี่ครับศัตรูไอ้ ดัมมี่ไป ไป ไปเลย ไป มี่ออกมาเร็ว นี่ปีเตอร์มันยังบ่ทำเนี่ย มี่ออกมาเร็ว ออกมาออกมาเลยออกมาเลย นี่นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผม แกะออกดูเลยแล้วกันนะครับ ดูซิว่าจะสวยงามขนาดไหน ค่อยเก็บนะครับ บอนสี เก็บทีละนิดทีละนิดนะครับ โอ้แม่ค้าแพ็คมาดีนะครับ เขาใส่ ใยกันกระแทกมาด้วย อืมน้องแข็งแรงมากนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ทุกคนครับอันนี้เป็นบอนสีที่มีชื่อว่า แสนคำแมนนะครับเป็นบอนสีหนึ่งในตับ ขุนช้างขุนแผนนะครับเป็นบอนป้ายนะครับ เขาจะป้าย นี่นี่นี่มีป้ายแบบนี้แล้วก็มีสีเขียวนะครับ สวยนะครับแสนคำแมนหายากนะครับบอนสีอันเนี้ยครับบอนสีแบบนี้ เราได้มาอีกหนึ่งต้นนะครับต้นนี้แสนคำแมนต้นนี้ผมได้มาในไลฟ์สดนะครับจากกลุ่ม ได้มา เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับกระซิบเบาๆเดี๋ยวแม่บ้านจะรู้นะครับ นี่นะครับสวยมากเดี๋ยวเราเอามาเลี้ยงนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่าผมชอบเก็บบอนแบบป้ายๆนะครับ บอนป้ายแบบนี้แหละครับสวยนะครับ หายากนะครับแสนคำแมน อ่า เดี๋ยวเรามาแกะพลาสติกหุ้มออกนะครับ นี่นะครับท่านผู้ชมครับ เราได้มาแล้วนะครับบอนสีแสนคำแมนของเรา นี่ครับมีชื่อผมติดด้วยนะครับเบิดชัยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับ เราจะแกะออก อ่า นี่นะครับเพื่อนๆ ต่อไปนี้เราก็จะเก็บไว้ในตู้อบนะครับ ตอนนี้น้องเริ่มคอตกแล้วเพราะว่าน่าจะเป็นบอนในตู้นะครับ เก็บไว้ในตู้อบสักประมาณ สองสาม วันนะครับ สองสาม วันแล้วผมก็จะเปลี่ยนกระถางให้น้องนะครับ เปลี่ยนดินให้น้อง เพราะว่าดินน้องรู้สึกจะ แข็งๆนะครับ <coughs> เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนดินเปลี่ยนกระถางให้นะครับ รอสัก สามสี่ วันให้น้องเขาแข็งแรงแล้วก็ชินกับสภาพอากาศ ทางภาคเหนือทางเชียงรายนะครับ เพราะว่าช่วงนี้ฝนตกด้วย แล้วก็อากาศหนาวด้วยนะครับ ทำให้ บอนสีโตช้ามากเลยนะครับ ทุกคนทางเหนือนะครับ สำหรับวันนี้เบิดชัยบอนสีลากันไปก่อนนะครับ สำหรับบอนสีใหม่ของเราวันนี้ก็คือบอนสีแสนคำแมนนะครับ ลากันไปก่อนนะครับ ทุกท่านสวัสดีครับ